สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ร้อย V หนึ่ง นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้า ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครสมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับข่าวคริปโต สองพันยี่สิบสาม อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวกลต.นะ กลต.เผยนะ ก็นักลงทุนแห่เปิดบัญชี Bitkub นะ ก็นับตั้งแต่เดือนธันวานะ อันนี้เขามีสถิติตั้งแต่เดือนธันวาน่ะ อ่า จำนวนบัญชีของ Bitkub มี สองล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่น สี่พัน แปดร้อยห้าสิบสี่ นะ ก็เปิดเพิ่มอีก สี่พันห้าสิบสี่ นะ เดือนมกราเนี่ยก็ สองล้าน เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสามสิบเก้า นะ ก็เปิดเพิ่ม สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะ เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเปิดเยอะมาก เจ็ดพันสามร้อยสามสิบเก้า เดือนมีนา สองพันหกร้อยสิบเก้า เดือนเมษา สองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เนี่ยก็เปิดเพิ่มแบบ อื้อหือ ถึงจะยังไม่ใช่ขาขึ้นนะ แต่คนก็มองแนวโน้มแล้วนะว่ามัน วิกฤตการเงินธนาคารเนี่ยอาจจะ หนักนะ แล้วคนก็ย้ายเงินมาลงทุนในคริปโตกันเยอะนะ อ่า มาดูข่าวกันนะครับ อ่า ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะ อาจจะเรียกว่าเป็นปีทองของตลาดคริปโต เนื่องจากนักลงทุนก็แห่เปิดบัญชีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องถึงแม้ตลาดคริปโตยังคงซบเซาไม่ใช่ช่วงขาขึ้นเหมือน สองพันยี่สิบเอ็ด โดยกลต.เผย เปิดเผยข้อมูลจำนวนบัญชีซื้อขายดิจิทัลนะ อันนี้เฉพาะ Bitkub นะ ยังมีค่ายอื่นๆอีกนะนะ กลต.ไม่ได้บอก เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ สองล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบเก้า บัญชี และ ต่อมาเดือนกุมภานะ ผู้ใช้งานอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด บัญชี เดือนมีนาอยู่ที่ สองล้านเก้าแสน สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บัญชี เดือนเมษามีอยู่ที่จำนวน บัญชีใช้งานอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบหก บัญชี ซึ่งนับว่าผู้ใช้งานเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง เจ็ดพันสามร้อย นะ ในเดือนที่เยอะมากนะ กุมภาเลยนะ อ่า แล้วก็ สองพันหกร้อย บัญชีนะ แล้วก็ สองพันเก้าร้อยสามสิบเก้า บัญชีตามลำดับนะครับ สถิตินี่ โอ้โห แบบแน่น อันนี้เฉพาะ Bitkub นะ ไม่รวมอื่นๆ ทั้งนี้จำนวนที่ผู้ใช้งานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆกับสวนทาง กับตลาดคริปโตนะ เพราะว่าช่วงนี้ตลาดคริปโตก็ยังดุ้มๆน้องๆ แต่ก็ถือว่ายังขึ้นอยู่นะ เพราะต้นปีเนี่ยอยู่ประมาณปลายปีเนี่ยอยู่ประมาณ อ่า ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้ก็ อาจจะหลุด สามหมื่น แล้วก็อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน อยู่นะ นักลงทุนในประเทศอาจจะเล็งเห็น นอกจากนี้ก็มุมมองยังสอดคล้องกับความคิดเห็นของ นาย อรกิจนะชิมพลาพิบูลประธานกรรมการบริษัท Bitkub ออนไลน์จำกัดหรือ Bitkub Exchange ที่เปิดเผยกับกรุงเทพธุรกิจที่เผยว่านักลงทุนก็ยังเปิดบัญชีทรัพย์สินอย่างต่อเนื่องเพราะว่าราคาคริปโตปรับตัวลงมาพอสมควรจึงทำให้เห็นมองถึงโอกาสในการทำกำไรนะในส่วนของ Bitkub Exchange ก็ เองก็มีนักลงทุนเข้ามาเปิดบัญชี ทุกเดือนนะอ่าล่าสุดในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมมี บัญชีแตะ หนึ่งจุดแปด ล้านบัญชีในส่วนนี้นักลงทุนก็เข้ามาเปิดอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเพราะ Bitkub Exchange เนี่ยก็ถือว่าเป็น Exchange อันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วก็มีสภาพคล่องสูงที่สุดนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามรับชม ขายของกันสักเล็กน้อยใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันนันเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance นะสมัครเพียงหนึ่งนาทีใช้อีเมลในการสมัครยืนยันตัวตนสามสิบนาทีได้บัตรประชาชนความน่าเชื่อถือสูงปลอดภัยสูงแต่ก็มีความเสี่ยงนะอันนี้ก็เปิดมาประมาณห้าปีลิงก์ใต้คลิปเนี่ยเป็นรหัสแนะนำใจสมัครได้ถ้ายังไม่สมัครนะ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับสามของโลกรับผลตอบแทน หนึ่งถึงสี่ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากการเอินรับรายได้รายชั่วโมงเป็นเว็บต้นน้ำเปิดมาประมาณแปดปี OKX เนี่ยก็มีจริงๆมีหลายระบบนะที่ยอดเยี่ยมแต่ว่าผมให้ระบบเทรด margin ของ OKX เนี่ยดีที่สุดในโลกดีกว่า Binance นะอยากรู้ดีไงก็สมัครดูนะอันนี้ผมก็ใช้งานอยู่นะอันนี้ก็สมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนได้ สองแสน ยู เอส KuCoin ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำนะ มีสกุลเทรดมากมายเปิดมาประมาณสี่ปีนะแต่ว่าใช้ในเรื่องการเทรด margin เช่นเหรียญแวตเนี่ยปล่อยกู้สามเท่าที่ KuCoin ปล่อยสิบเท่าหลายตัวปล่อยสิบเท่านะครับ เก ดอท ไอ โอ ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำมีพูฟาร์มเงินมากที่สุดในโลกนะเป็นสกุลเงิน มากมายมีตัวเล็กๆมีหลายผลิตภัณฑ์ เค ยู บี Coin ก็ฟาร์มได้นะเปิดมาเกือบสิบปีสมัครใช้อีเมลในการสมัครไม่ต้องยืนยันตัวตนก็ถอนเงินได้ Hotbit เป็นหนึ่งเว็บต้นน้ำอาจโชคดีอาจจะเจอ สิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ มีระบบ DeFi รับผลตอบแทนสูงนี่ก็ฝากอยู่ที่นี่เหมือนกันนะเปิดมาประมาณห้าปีแต่ไม่ไม่มีระบบเทรด margin นะ L-Bank ก็จะเป็นอีกหนึ่งเว็บต้นน้ำโชคดีอาจจะเจอ สิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะเหรียญนะอ่าเปิดมาประมาณแปดปี อ่าสายเกมก็จะเป็น Mobox เนี่ยติดหนึ่งในสิบเกมสร้างรายได้จากที่ราคาสูงสุด สิบสามถึงสิบหก ดอลลาร์ตอนนี้ก็เหลือ ศูนย์จุดสี่ ดอลลาร์นะอ่า โลโลคอยก็เป็นอีกเกมขุด ทำเงินได้นะเป็นสายฟรีนะสายฟรีมากันเยอะในที่นี่นะเน้นขยันขยันนะโอเค ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ได้ชักชวนเรื่องการลงทุนแต่อย่างใดนะครับโอเคเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับบ๊ายบาย